กราบไหว้วิงวอนขอพรองค์เทพเทวา ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14บาดาลหากแม้นท่านได้ยิน ขอกราบไหว้วอนทั้งสิ้น หากท่านได้ยิน โปรดจงเมตตา จะขอหยิบยก เอามาขยายให้ตาให้ยายให้ปู่ให้ย่า พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ฉันหยิบปากกาเขียนมาเป็นกลอนสีไพรไทยแท้ นักแลนักเล่า ประวัติของเก่าเรื่องราว ก่อนๆมาขัดมาเกลา มาเล่าเป็นกลอนเรื่องราวครั้งก่อนแต่โบราณกาลขอเล่าประวัติเขาบันทึกไว้ ที่ชื่อวัดไทยนะจ๊ะทุกท่าน วัดไทยแห่งนี้สร้างมาเนิ่นนานอายุประมาณ200กว่าปี ที่ดินผืนนี้มี5 ไร่กว่าเสนาสนะ ก็ครบถ้วนที มีโบสถ์ศาลา กุฏิอย่างดี อีกทั้งปูชนียวัตถุมงคล พระพุทธรูปที่สร้างเอาไว้นามหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์เหลือล้น งดงามครบครันสมเป็นสิ่งมงคล ชาวสาธุชน ต่างมาชื่นชม ผู้สร้างวัดนี้โอ้ยกึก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 กึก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  โอ สร้างวัดนี้เขามีตำนานเป็นข้าราชการตำแหน่งเหมาะสม มาจากภาคกลางสร้างความเกลียวกลมเป็นที่นิยม เมื่อใครได้ยนต์ หน้าบ้านจุมพลอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายดูช่างไกลพ้นเป็นบุญแม่พ่อ ของชาวจุมพลโชคดีเหลือล้น ทุกคนรุ่งเรือง ประสงค์สิ่งใด กราบไหว้ ขอท่าน ต่างกล่าวบนบานสำเร็จนะทุกเรื่อง ผู้คนมากมายมากันหลายเมือง สำเร็จนะทุกเรื่องต่างสุข สำราญเมื่อมาแก่บน ต่างก็ทำบุญ กุศลเกื้อหนุน แก่ท่านเหล่านั้นบารมีหลวงพ่อ ท่านช่วยเร็วพลัน เมื่อสำเร็จบนบานแล้วมาแก้บน และยังเชื่อกัน ว่าหลวงพ่อใหญ่ แห่งวัดไทย ศักดิ์สิทธิ์เหลือล้น มิได้ศรัทธา แต่เพียงผู้คน ยังบันดาลดล ถึงเมืองบาดาล ดังเขาเล่าขาน ดังที่กล่าวไข บริเวณวัดไทย ด้านล่างแห่งนั้นเป็นอุโมงค์ใต้น้ำที่เขาเล่ากัน เป็นเมืองบาดาล ไม่ธรรมดา ท่านอยู่อาศัย มากันหลายภพมาแต่ด้วยเคารพในพระศาสนา เหล่าพญานาคท่านก็บูชา เมื่อถึงเวลา ที่คราน้ำนองช่วงออกพรรษา ที่โพนพิสัยใครไปวัดไทย จะไม่หม่นมอง ผู้คนทั่วทิศต่างมาเที่ยวท่อง มาจับ มาจองที่คอยมองบั้งไฟ พอถึงเวลา ท่านขึ้นมากันดวงไฟของท่าน ขึ้นกันมากหลาย พญานาคหลายเหล่าต่างจุดบั้งไฟ ขึ้นมาถวายหลวงพ่อใหญ่งดงามเป็นพุทธบูชาที่ มานมนานนะครั้งพุทธกาลมานานแล้วนะ วันนี้ทุกท่านนะล้วนมีศรัทธาตั้งจิตใจมา กันอย่างมากมาย อย่าลืมไปกราบขอพรนะท่านปู่นาคราชัยยันนะบารมียิ่งใหญ่ ท่านมาถึงถิ่น แผ่นดินวัดไทย กราบหลวงพ่อใหญ่ปู่นาคราชัยยันนะประวัติ คร่าวๆเรื่องราวนาคปก ที่จะหยิบยก